Make, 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 make the ground shake.
สวัสดีครับ มาพบกับผมสปายคุงเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอ่า Minecraft Pocket Edition ภาษาไทยนะครับ แปลไทยโดยแบงค์มะลิ วาย ที ครับ เดี๋ยวผมเครดิตของแบงค์มะลิ วาย ที นะครับ ของพี่แบงค์นะครับ ก็จะให้เครดิตไว้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เป็นของเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งสามจุดหนึ่ง นะครับ โอเค ส่วนของ skin ก็นะครับ เป็นชื่อเป็นชื่อเลยต่อไปก็จะเป็นในการตั้งค่านะครับ ก็จะมีนี่ครับทำให้เล่นง่ายขึ้นครับ ผมว่านะ ก็ขอขอบคุณพี่เขาจริงๆนะครับ โอเค งั้นลองไปดูนี้เลยนะครับ นั่นแน่ ไม่ใช่เราไม่ใช่แล้ว สร้างใหม่กันเลยนะครับ ส่วนในการสร้างการเพิ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมี เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็จะมีชื่อเซิร์ฟเวอร์ อ่าเซิร์ฟเวอร์ ไอ พี หรือที่อยู่ครับ แล้วก็พอร์ตนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ปรับแต่งนะครับ ชอบเป็นแบบโลกแบบเรียบหรือแบบเก่าหรือแบบไร้ขีดจำกัดอะไรก็ว่าไปครับ ก็จะมีอธิบายครับว่า เอาชีวิตรอดที่จะเป็นยังไงบ้างก็ทรัพยากรไม่จำทรัพยากรจำกัด จะต้องมีเครื่องมือคุณอาจได้รับบาดเจ็บอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนสร้างสมุดสร้างสรรค์ก็ทรัพยากรไม่จำกัดนะครับ ไม่เจ็บบินได้ โอเครอแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนที่ผมให้ลิงก์โหลดไปเนี่ย ไม่ต้องเข้าอ่า BlockLauncher นะครับ เข้าไปติดตั้ง เข้าไปติดตั้งเลยนะครับ โอเค เฮ้ยผมจะมารีวิวชื่อบล็อกด้วยว่ะ ส่วน นี่ครับก็จะเป็นเนี่ยถ่าน นี่ก็ถ่านไม้นี่ก็เพชร นี่ก็เหล็กนี่ก็ทองนี่ก็ มรกตนี่ก็แท่งไม้เนี่ยก็ชามถ้วยอะไรก็ว่าไปครับ ขนนก แล้วก็หินเหล็กไฟนะครับ ไอเนี่ยอ้าวพี่ลืมพี่ลืมเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ อันนี้เราก็รู้แล้วครับว่าเป็นเนื้อกระต่าย โอเคครับก็จะมีอะไรเนี่ย แรกผมไม่รู้เกี่ยวกับพวกนี้เลยนะครับ ถ้าไม่มีภาษาไทยเนี่ยผมงง แต่ว่าผมก็เพิ่งมาเล่น Minecraft ในมือถือไง อ่า มาดูส่วนอาวุธเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆ นี่ แพ้หมดทุกอันนะครับ นี่มีสปาวครับ มีเป็นบอก แล้วก็ดาบไม้นี่ดาบหิน นี่ดาบเหล็กนี่ดาบทองแล้วก็ ดาบเพชร ชุดนี้ก็จะมีครับ อ่า โอเคนะครับ ส่วนบล็อกตกแต่งพวก อะไรเนี่ยก็ แปลหมดทุกอันนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยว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  นี่ก็ลืมแปลอีกแล้วนะครับพี่ครับ โอเคครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าจะถามว่ากระตุกไหมก็ ตอนอัดมันก็กระตุกอยู่นะครับแต่ว่าผมเล่นปกติไม่กระตุกนะครับ ก็ลื่นดีนะครับ ถ้าถ้าจะให้ลื่นเลยก็ ยังไงล่ะก็ไปปิดตัวนี้นะครับผมแนะนำ ผมไปดูของอ่ะพี่แบงค์มานะครับเพราะบอกว่าถ้าปิดแอนิเมชันเนี่ยมันก็จะช่วยลดกระตุกได้เยอะเลย ถ้าปิดหมดก็ช่วยได้หมดนะครับผมว่านะ ถ้าปิดหมดก็ลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันจะแบบแปลกๆนะครับเห็นเวลาเดินไหมครับ บล็อกมันจะไม่สั่นไงครับ โอเคครับก็ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่าไปแล้วนะครับ